สวัสดีครับมาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาติดตั้งจอ Android ในรถ HONDA CITY นะปี 2008 ถึง 2014 นี่แหละมาใส่จอ Android ตรงรุ่นขนาด 10 นิ้วพร้อมกล้อง Android บันทึกหน้าหลังแล้วก็เป็นกล้องถอยในตัวเลยคุ้มเลยวันนี้กล้อง Android เป็นระบบ AHD เป็นกล้องที่เป็นความละเอียดสูงให้ความคมชัดสูงกว่ากล้องธรรมดาหลายเท่าชัดเจนมากเลยอันนี้เป็นหน้ากากตรงรุ่นสีตรงรุ่นเลยพร้อมชุดสวิตช์มาพร้อมชุดปลั๊กชุดสายตรงรุ่นเลยไม่ต้องตัดต่อสายเลยงานเรียบร้อยสวยๆเลยวันนี้ส่วนงานติดตั้งเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันขั้นตอนการติดตั้งทำยังไงก่อนอื่นเรามาดูวิทยุเดิมของรถก่อนวิทยุเดิมของรถเนี่ยจะเห็นว่าเขาไม่มีซีดีรุ่นนี้ เขาจะให้ฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์อย่างเดียวซึ่งความต้องการเนี่ย <laughs> มันไม่พอสำหรับยุคนี้เขามีชุด control พวงมาลัยด้วยตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะวิธีติดตั้งวิธีถอดดูตามไปเลยนะ วิธีถอดเขาทำยังไงนะเริ่มจาก ไขน็อตสกรู2ตัวออกจาก แป้นด้านล่างแล้วก็ถอดออกมานะ ตัวนี้เป็นตัวที่ถอดยาก สำหรับรถ Honda พอถอดแป้นล่างออกมาเขาจะมีน็อตซ่อนอยู่ข้างใน2ตัวตัวนี้ต้องใช้ตัว T เบอร์8นะหรือเป็นไขควงพิเศษสำหรับถอดน็อตใต้วิทยุนี้ออกจากนั้นต้องมาถอดเก๊ะเก็บของออกเพราะว่าจะปลดสลิง2เส้นที่โยงมาที่ ชุดปรับแอร์หลังจากปลดสลิงเรียบร้อยก็สามารถที่จะดึงตัววิทยุออกมาได้เลยดึงออกมาตรงๆเลยตัววิทยุก็จะหลุดออกมาทั้งแผงหน้าแอร์และแผงวิทยุเลยส่วนชุดสายที่ถอดออกมาก็จะมีชุดสวิตช์แอร์เป็นสายสวิตช์คอมแอร์นะแล้วก็สวิตช์ไล่ฝ้าที่อยู่ด้านข้าง2เส้นเนี่ยต้องเอากลับมาเสียบที่หน้ากากตัวใหม่นะส่วนของวิทยุกับไฟแอร์ก็อันนี้มันเป็น main ใหญ่ที่บังคับอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปถอดอุปกรณ์ชุดแอร์ออกเพื่อไปใส่หน้ากากใหม่เดี๋ยวเรามาดูชุดสายไฟตรงรุ่นกันก็นำมาเสียบชุดสายเนี่ยมันจะควบคุมทุกอย่างทั้งสายลำโพงสายไฟแล้วก็ชุด control พวงมาลัยด้วยชุดนี้คุมทุกอย่างเลยส่วนชุดนี้เป็นชุดเสาอากาศ เดี๋ยวเรามาดูชุดสายอีกชุดหนึ่งนะ ชุดนี้เป็นเสา Wi-Fi นะพร้อมสายสัญญาณกล้องหลังส่วนชุดนี้เป็นชุดสายสัญญาณ Pre out video in video out หรือสัญญาณ rear out ซึ่งออกไปเข้า power amp ชุดนี้จะเป็นชุดที่ต่อ power amp นะน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะชุดนี้เขาให้มาทำอะไร <laughs> ทำไมสายมันเยอะจัง นะเดี๋ยวเรามาดูวิทยุหลังจากถอดช่องแอร์ออกหมดเรียบร้อยจะเห็นว่าตัววิทยุเนี่ยไม่สามารถแยกออกจากหน้ากากได้เลยถ้ารุ่นนี้นะส่วนจอ Android เนี่ยเราประกอบจอเข้าไปเรียบร้อยพร้อมที่จะเอาอุปกรณ์ของชุดแอร์เนี่ยมาประกอบเข้าเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีถอดวิธีประกอบทำยังไง มาดูวิธีประกอบกันนะ ส่วนของช่องแอร์ก็ไม่มีอะไรยากนะก็จะมีน็อตขันประกบอยู่4ตัวส่วนชุดควบคุมทิศทางลมแอร์ก็จับมาขันยึดเหมือนเดิมใช้สกรูเกลียวปล่อยตัวใหญ่ของเขานะ4ตัวเหมือนเดิมนะเดี๋ยวมาดูวิธีติดกล้องหลังกัน นะ ว่าเขาติดกันยังไง ตัวนี้เป็นกล้องแบบฝังด้วยเน้นความเรียบร้อยหลังจากใช้ชุดเจาะบล็อกรูแล้วต้องใช้ชุดแต่งรูอีกนิดนึงเพื่อให้รูมันไม่บังคับกล้องจนเกินไปหลังจากแต่งรูเรียบร้อยนะก็ถึงขั้นตอนที่ ต้องเอากล้องมาใส่ละทดลองใส่กล้องดูว่าเขาพอดีไหม ตำแหน่งเขาสามารถปรับหมุนได้ไหม นะ โอเคอยู่ในตำแหน่งพอดีสวยสวยสวยเดี๋ยวมาดูตอนประกอบเข้าไปกับรถดูว่ากล้องมันดูเรียบร้อยไหมหลังจากติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยจุดหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือต้องต่อไฟเพื่อเลี้ยงกล้องถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ยกล้องจะไม่มีไฟไปเลี้ยง เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งติดกล้องหน้า พยายามติดให้กลางที่สุดเพื่อมุมกล้องจะได้ดูชัดเจนมาดูสายไฟอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นสายไฟที่สำคัญสำหรับกล้องหลังไฟที่ลุงอ้วนบอกให้ต่อไฟถอยมาเนี่ยก็มาเข้าตรงเส้นนี้เป็นสายไฟ reverse นะหรือกล้องถอยส่วนสายไฟหรือสายสัญญาณของกล้อง Android เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบของ USB ให้เราเอามาเสียบที่ช่อง USB เพื่อที่จะปล่อยสัญญาณขึ้นไปที่จอ Android เราได้ส่วนสายกล้องหลังก็ต่อปกติไม่มีอะไรสายสีเหลืองเขาจะมีป้ายบอกอยู่แล้วจากนั้นก็นำจอมาประกอบนะ โดยทำตามขั้นตอนเหมือนที่ถอดนั่นแหละนะใส่เข้าไป ส่วนชุดสายก็ชุดสายที่เสียบเข้ากับจอหรือว่าชุดสายที่ต่อเข้ากับชุดหน้ากาก ต้องดูให้ดีๆเขาจะมี ปลั๊กที่บังคับอยู่แล้วสามารถเสียบเข้าได้เลยไม่ว่าจะเป็นชุดสายไฟ ชุดสายสัญญาณต่างๆหรือว่าชุดสายไฟแอร์นะเขาจะมีครบอยู่แล้วในส่วนของเขาหลังจากเสียบสายเสร็จเรียบร้อยก็นำจอมาประกอบเข้าไปแล้วก็เช็คความเรียบร้อยว่าปุ่มทำงานไหมที่ลืมไม่ได้นะสลิง2เส้นที่ถอดออกหลังสุดก็อย่าลืมใส่เข้าไปไม่งั้นแอร์มันจะปรับทิศทางลมไม่ได้หลังจากนั้นเราก็มาเปิดเครื่องดูนะว่าเครื่องจอเรามันทำงานปกติไหม นะเราต้องทำอะไรบ้างเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยจออาจจะรันใช้เวลาสักนิดนึงนะต้องรอมันนิดนึงนะพอเครื่องเปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนแรกที่ลุงอ้วนเคยแนะนำก็คือ 1 เข้าไปเชื่อม Wi-Fi ให้เขาให้มันค้นหาสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็เชื่อม Wi-Fi เข้าไปให้เขาหลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือให้ไปอัปเดตเครื่องการอัปเดตเครื่องเนี่ยก็เข้าไปใน Play Store อย่างที่ลุงอ้วนเคยบอกแล้วก็ ไปอัปเดตเครื่องซะหรือกรณีที่ 2 ก็ให้เข้าไปลงเมล Gmail เข้าไปในเครื่อง แล้วก็อัปเดตทีละตัวเลย เครื่องจะได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนวิธีอัปเดตแบบไม่ลงเมล ก็ให้ทำตามขั้นตอนที่ลุงอ้วนทำให้ดู ก็สามารถเข้าไปอัปเดตแอปต่างๆ ได้หลังจากติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยลุงอ้วนจะพามาดูกล้องมองหลัง ทดสอบกล้องมองหลังดูว่ากล้องเป็นยังไง ความละเอียดชัดไหม มุมได้ไหม สูงต่ำได้ไหม ซ้ายขวาสลับไหม ตรงนี้ต้องทดลองให้ดีว่ามันทำงานได้ตรงจุดประสงค์ไหมเดี๋ยวมาดูวิธีปรับแสงหน้าจอสำหรับกล้องมองหลัง เดี๋ยวลุงอ้วนจะทำให้ดู วิธีทำก็คือเอามือจิ้มแช่ไว้ที่หน้าจอขณะที่เข้าเกียร์ถอยชุดปรับแสงปรับสีต่างๆ ก็จะขึ้นมาให้เราปรับได้ เราต้องการขนาดไหนแสงขนาดไหนก็สามารถปรับได้นะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปลุงอ้วนจะพาไปโหลดแอปกล้อง Android
เดี๋ยวลุงอ้วนพามาโหลด แอปของกล้อง ให้เรามาที่ นี่นะให้เราไปคลิกที่ UDIS นี่ นะ ตัวนี้แอปก็จะขึ้นว่า FC Car DVR นี่ เราก็คลิกคำว่าติดตั้งซะ รอการติดตั้ง เสร็จเรียบร้อย เราก็ออกไปเสร็จสิ้น นะ ก็เราไปเปิดที่แอปเลยทีนี้ นี่แอปเขา ตรง นี่ กล้องหน้ากล้องหลังเลือกตรงนี้ นี่กล้องหน้าอันนี้กล้องหลัง จะทำงานพ่วงกันนะพอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเขาจะตัดเป็นกล้องหลังให้ เรียบร้อย อันนี้เป็นกล้อง เวลาออกตรงนี้
โอเค หลังจากติดตั้งแอปและอัปเดตแอปต่างๆ เรียบร้อยหมดทุกแอปแล้ว <laughs> เราก็ลองใช้งานดูแอปต่างๆว่าใช้งานได้สมบูรณ์ไหมอย่าง YouTube ต่างๆก็ลองใช้ดู โอเค ลุงอ้วนขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ใครที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็รบกวนช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยเผื่อลุงอ้วนมีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะ โอเค ขอบคุณมากครับ